นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัสสะ สัทธา ตถาคะเต อะจะลา สุปะติฏฐิตา สีลัญจะ ยัสสะ กัลยาณัง อะริยะกันตัง ปะสังสิตัง สังเฆ ปะสาโท ยัสสัตถิ อุชุภูตัญจะ ทัสสะนัง อะทะลิทโธ ติตัง อาหุ อะโมคันตัสสะ ชีวิตัง ตัสมา สัทธัญจะ สีลัญจะ ปะสาทัง ธัมมะทัสสะนัง อนุยุญเชทะ เมธาวี สรัง พุทธานะ สาสะนันติ ขอถวายความเคารพ ท่านพระครูสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้เป็นประธานสงฆ์ พระอาจารย์สุทธิวิทย์ จันทโชโต ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาส ตลอดทั้งเพื่อนสหธรรมิกทุกรูปด้วยความเคารพ ขอความสุขความเจริญ กับญาติโยมพุทธบริษัท พี่น้องชาวพุทธผู้ใจบุญสุนทรทานทุกท่านทุกคน โอกาสนี้เป็นโอกาสดีที่พวกเราทั้งหลาย จะได้น้อมรับเอาพระสัทธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าไปไว้ในหัวจิตหัวใจ เพื่อที่ประกอบให้จิตของเรานั้นได้เบ่งบานด้วยศีล เบ่งบานด้วยธรรม เบ่งบานด้วยคุณงามความดี ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล ใกล้เทศกาล เป็นวันสุดท้ายของเดือน 4 เดือนไทย จากนั้นก็จะย่างเข้าไปสู่เดือนที่ 5 คือเดือนหน้าร้อน เป็นช่วงที่ญาติโยมพุทธบริษัททั่วทั้งประเทศ จะได้มีการทำบุญสุนทรทาน เรียกว่าทำบุญให้แก่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไป เพราะช่วงเทศกาลนี้ทางคณะรัฐบาล ก็จะได้มีการหยุดให้ข้าราชการหลายวัน 5 วัน ในโอกาสนี้เวลานี้จึงเป็นโอกาสใกล้เทศกาลปีใหม่ไทย ใกล้เทศกาลสงกรานต์ พวกเราก็มาเป็นปกติในวันพระ 15 ค่ำในวันนี้ ช่วงนี้หน้าร้อนญาติโยม น้ำที่เย็นที่สุดคือน้ำอะไร น้ำใจ ใช่ ตอบถูก น้ำที่เย็นที่สุดคือน้ำใจ น้ำที่ควรระมัดระวังไว้ที่สุดคือน้ำอะไร น้ำคำคน <laughs> น้ำคำคนก็มีนะ มีคนระมัดระวังไว้ น้ำที่ทุกคนต้องมีไว้ในหัวจิตหัวใจคือน้ำอดและน้ำทน หน้าร้อนต้องมีน้ำอดน้ำทน เพราะอะไร เพราะหน้าร้อน หงุดหงิดง่าย ไม่ใช่เฉพาะเรา แม้แต่พวกเดรัจฉานเขาก็หงุดหงิดง่าย เพราะอะไร เพราะอากาศมันร้อนมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา แต่มนุษย์เราทนกับอากาศร้อนได้ ทนกับอากาศหนาวได้ ทนกับอากาศเย็นได้ เทวดาตายอยากจะเกิดเป็นมนุษย์มากที่สุด เพราะอะไร เพราะบนเมืองสวรรค์ไม่มีการไหว้พระเหมือนพวกเรา บนเมืองสวรรค์ไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้กราบให้ไหว้ บนเมืองสวรรค์ไม่มีการประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม นะ เทวดาอยากเกิด อยากเกิดที่สุดคืออยากเกิดเป็นมนุษย์ แต่ก็ไม่เป็นไร อายุเขายังไม่หมด อายุเขายืน เขายาวกว่ามนุษย์ เรามากไหม ไม่มาก แค่100 ปี ไม่มากนะ บางคนไม่ถึง100 ปีก็ไปก่อน นั่นแหละจึงบอกว่า จะมีบ้านเล็กก็ตาม บ้านใหญ่ก็ตาม ขอให้เป็นบ้านของเรา จะมีเงินมากก็ตาม เงินน้อยก็ตาม ขอให้เป็นเงินของเรา เห็นไหม ไม่เป็นหนี้ใคร เงินเรามีน้อยก็ช่าง คนอื่นมีมากเป็นเรื่องของเขา เรามีเงินน้อยเราพอใจของเรา เป็นอะไรก็ช่าง ขอให้ร่างกายเราสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีอวัยวะครบถ้วน 32 ประการ มีมือให้ไหว้พระ บางคนอยากจะไหว้พระ สงสารนะ มือเขาไม่มี เขาไหว้ไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เขาเอาใจไหว้ บางคนอยากจะเข้าวัดเข้าวา แต่เป็นไร ขาเขาไม่ดี เขาเดินไม่ได้ นั่นเห็นไหม ขาเขาไม่ดี เราครบถ้วน 32 ประการ มีมือดี มีเท้าดี มีขาดี และก็มีร่างกายที่สมบูรณ์ นึกถึงคนที่อยู่ในหลุมฝังศพญาติโยม เขาพูดได้เขาจะพูดว่า ถ้าฉันเกิดเป็นมนุษย์ ฉันจะไหว้พระสวดมนต์ ฉันจะประกอบไปด้วยศีล ฉันจะประกอบด้วยศรัทธา ฉันจะมีจาคะ แต่ฉันเสียดาย ฉันตายก่อน ไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนั้น นั่นเห็นไหม คนที่อยู่ในหลุมฝังศพเขาพูดอย่างนั้น เขาพูดอย่างนั้น เพราะอะไร นั่นแสดงว่าเราเก่งกว่าเขา ดีกว่าเขาในตอนนี้ ฉลาดกว่าเขา รู้จักเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมจำศีล รู้จักการไหว้พระสวดมนต์ รู้จักการใส่บาตร อันนี้แหละคือสิ่งที่ปรุงแต่งหัวใจเรา วันนี้เราได้ศีล วันนี้เราได้สมาธิ วันนี้เราได้ฟังเทศน์ ก็แสดงว่าปรุงแต่งจิตใจของพวกเรานั้นให้เบิกบานด้วยศีลด้วยธรรม พระพุทธเจ้าของเรา พระองค์วางหลักให้มนุษย์นี่ชัดเจนมากนะ อันนี้ยังไม่ได้พูด มีหลักอยู่สามหลัก หลักหนึ่งคือ ประโยชน์โลกนี้ประโยชน์ หลักสองประโยชน์โลกหน้า หลักที่สามประโยชน์สูงสุด พระองค์วางหลักถึงประโยชน์สูงสุดตั้งแต่เริ่มต้นแรกๆนั่นแหละ เราก็ได้ยินบ่อยๆ ที่พระคุณเจ้าได้มาแสดงว่าหลักเบื้องต้น คือประโยชน์ในโลกนี้มีอะไรบ้างเราก็รู้ ส่วนประโยชน์ในโลกหน้าคือมีทรัพย์สมบัติมากพอแล้วในชีวิตนี้ พอแล้วคิดได้แล้วว่าชีวิตนี้ประกอบไปด้วยอะไร ชีวิตนี้เอาอะไรไปได้บ้าง ยศถาบรรดาศักดิ์ อำนาจวาสนาเงินตรา เหรียญมาลาต่างๆ ทรัพย์สมบัติอยู่ในธนาคารเป็นหมื่นเป็นแสนล้านบาท เอาอะไรไปได้ไหม ไม่มีใครเอาไป ทุกคนต้องคว้าแต่อากาศ ทุกคนต้องคว้าแต่น้ำเหลว สิ่งที่ติดตามตัวบุคคลเหล่านั้นไปคือบุญและบาป พวกเราคิดได้ ทำได้ไหม ได้ เวลาที่มันเหลือ แม้มันจะเหลือน้อยก็ช่าง เหลือมากก็ตาม แต่ขอให้มันใช้ไปกับกาลเวลาให้คุ้มค่า ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ไปกับบุญกับศีลกับทาน จะเหลือมากจะเหลือน้อยไม่สำคัญ ประโยชน์ที่หนึ่งคือประโยชน์ในโลกนี้ก็ได้แก่ขยันรักษาทรัพย์ คบเพื่อนที่ดี เลี้ยงชีวิตที่ชอบนะ เราได้เงินมา เราต้องเลี้ยงงูเห่าให้ลูกให้หลานไปใช่ไหม แล้วก็เข้าปากเหวคือเข้าปากตัวเอง ปากตัวเองนี่กินตั้งแต่อายุนอนอยู่ในเบาะ จนป่านนี้ยังไม่อิ่ม นั่นเขาเรียกว่าเข้าปากเหว เลี้ยงงูเห่าคือให้ลูกให้หลานค่าเทอมไปโรงเรียน ค่าเทอม 50,000 ค่าเทอม 30,000 ให้ลูกไป เพื่ออนาคตของลูก ปีนี้นักศึกษาแพทย์ จากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยสอบเข้าเรียนเป็นนักศึกษาแพทย์ได้ 42 คน 42 คนปี 2567 น่าชื่นชมนะ เข้ามข.ไป 41 เข้ามหิดลไป 1 นี่คือเด็กจากร้อยเอ็ดวิทยาลัย อันนี้ขอชื่นชมเขา เลี้ยงงูเห่าเข้าปากเหวแล้วก็ฝังดินไว้ ฝังดินไว้คือทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในประกอบไปด้วยศรัทธาศีลจาคะและปัญญา ฝังไว้มันจะอยู่กับเนื้อกับตัวกับจิตกับวิญญาณเรา เมื่อเราจากไปสิ่งเหล่านี้ที่เราฝังไว้มันก็จะติดตามเราไป อันต่อมาคือทำบุญอุทิศให้แก่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่ล่วงลับไป ก็ต้องทำบุญด้วยนะ เพราะว่าผืนแผ่นดินที่เราอาศัยอยู่ ผืนแผ่นดินที่เราได้อยู่ได้มาจากพ่อได้มาจากแม่ นอกจากเลี้ยงงูเห่าเข้าปากเหวฝังดินไว้ แล้วก็ใช้หนี้เก่า คือทำบุญอุทิศเหมือนกับเราทำอยู่ในขณะนี้ ให้กับพ่อให้กับแม่ บิดามารดาปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อันนี้นี่คือประโยชน์ในโลกนี้ส่วนประโยชน์โลกหน้า หลังจากมีทรัพย์สมบัติพอเราก็แสวงหาศรัทธา มีศีล มีจาคะ และมีปัญญา ศรัทธามี4อย่างคือ 1 เชื่อกรรม 2 เชื่อผลของกรรม 3 เชื่อว่าทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันที่4คือตถาคตโพธิศรัทธาเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นจริง อันนี้คือประโยชน์โลกข้างหน้า ต่อมาเป็นประโยชน์สุดท้ายที่ไม่ได้พูดคือประโยชน์สูงสุด คือคำว่านิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสว่านิพพานังปรมังสุขขัง ความสุขยิ่งกว่าพระนิพพานนั้นไม่มี ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นิพพานคือการไปโดยการไม่กลับมาเกิดอีก กลับมาเกิดอีกเป็นทุกข์ไหมญาติโยม เป็นทุกข์ ใครว่าพระพุทธเจ้าว่าชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง แม้ความตายก็เป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ นั่น อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นการกลับมาเกิดอีก พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเป็นทุกข์ร่ำไป เพราะอะไร เพราะมันมีขันธ์ มันมีธาตุ มันมีธาตุสี่ขันธ์ห้า สังขิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ถ้ามีขันธ์ห้า มีรูป มีเวทนา มีสัญญา มีสังขาร มีวิญญาณ เหมือนกับพวกเหล่านี้ มันก็เป็นทุกข์ ถ้าไม่มีรูป ไม่มีเวทนา ไม่มีสังขาร ไม่มีวิญญาณ มันก็ไม่เป็นทุกข์ อย่างเราเกิดมาแม้จะไปเป็นเทวดา เป็นมนุษย์อีก เป็นมนุษย์อีก ก็ยังมีความทุกข์อยู่ นั่นแหละ พระพุทธเจ้าจึงสอนประโยชน์โลกนี้ ประโยชน์โลกหน้า และประโยชน์สูงสุด ให้พุทธบริษัทได้รู้ได้เห็นว่า ไม่มีเฉพาะในประโยชน์นี้เท่านั้น ประโยชน์โลกข้างหน้าก็มี และประโยชน์ขั้นสูงสุดก็ยังมี นั่นแหละ สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมา ยกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า ยัสสะ สัทธา ตถาคเต อจลา สุปติฏฐิตา สีลัญจะ ยัสสะ กัลยาณัง อริยกันตัง ปะสังสิตัง เป็นอาทิ แปลความว่า ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใด ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีลัญจะ ยัสสะ กัลยาณัง อริยกันตัง ปะสังสิตัง และศีลของผู้ใดงดงาม เป็นที่สรรเสริญที่พอใจของพระอริยเจ้า สังเฆ ปสาโท ยัสสติ อุชุภูตัญจะ ทัสสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ และความเห็นของผู้ใดตรง อทลิทโทติตัง อาหุ อโมคันตัสสะ ชีวิตัง บัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จน ชีวิตของเขาไม่เป็นหมัน อทลิทโทตินะ คนไม่จน อโมคันตัสสะ ชีวิตัง ชีวิตไม่เป็นหมัน ไม่เป็นหมันคือไม่หยุดอยู่กับที่ ไม่มีความเสื่อม มีแต่ความเจริญ ตัสมา สัทธัญจะ สีลัญจะ ปสาทัง ธัมมทัสสนัง อนุยุญเชท เมธาวี สรัง พุทธานะสาสนัง เพราะเหตุนั้นแล เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรพอกพูนศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และความเห็นธรรมให้เนืองๆ พอกพูนศรัทธา คือเพิ่มศรัทธาขึ้นมา ปกติพวกเรามีศรัทธาในพระรัตนตรัยอยู่แล้ว พระพุทธองค์บอกว่าให้เพิ่มศรัทธาขึ้นมา ปกติเรามีศีลอยู่แล้ว พระพุทธองค์บอกว่าให้เพิ่มศีลขึ้นมา เห็นไหม ศีลคือความปกติทั้งร่างกาย จิตใจ ชีวิตทรัพย์สิน ศีลข้อที่ 1 ป้องกันชีวิตเรา ศีลข้อที่ 1 ป้องกันชีวิตคนอื่น ศีลข้อที่ 2 ป้องกันทรัพย์สินเรา ศีลข้อที่ 2 ป้องกันทรัพย์สินของคนอื่น ศีลข้อที่ 3 ป้องกันครอบครัวของเรา ศีลข้อที่ 4 ทำให้สังคมมีความสุขสบาย ศีลข้อที่ 5 ไม่เป็นโรคไม่เป็นภัย นั่นเห็นไหม นี่คือข้อสรุปของคำว่าศีล สุดท้ายแห่งพระธรรมเทศนาในวันพระวันนี้ อาตมาภาพในนามตัวแทนของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ตลอดทั้งบุญญาบารมีของท่านทั้งหลายที่ได้สั่งสมอบรมมา ตั้งแต่อดีตชาติ ปัจจุบันชาติ และในขณะนี้ในเวลานี้ จงทำจิตทำใจของพวกเรา ให้เป็นผู้แผ่เมตตาไปในสัตว์ทั้งหลายอันไม่มีประมาณ จงทำจิตทำใจของพวกเรานั้น ให้ปราศจากเวร ปราศจากภัย ไม่เป็นเวรไม่เป็นภัยกับผู้ใด กับมนุษย์ใด กับสัตว์ใดในวัฏสงสารนี้ เทวดาฟ้าดินทั้งหลายจงช่วยกันคุ้มครองปกป้องรักษาพระศาสนาให้จีรังยั่งยืน เพื่อจะมีโอกาสให้พวกเราทั้งหลายได้กระทำซึ่งคุณงามความดีและการกระทำในวันนี้ ขอให้เป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล แก่บิดามารดา แก่ญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไป เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่โลก แก่สังคม แก่พระเจ้าพระสงฆ์ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนามา สมสมัยได้เวลา จึงขอสมมุติตนยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการ